60 ตี้รีบเก็บแล้ว
どこか懐かしい感じがするわね。
มีลงกับเรา6ตี้ ขำอะไรนี่ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
ดูอยู่เพื่อน
กองทองก็เยอะนะ
อ๋อกูอันนี้อยู่เพื่อน อยู่ข้างนอกอันนี้อยู่ ฟาร์มนอกเขตนี่ว่ะ ไม่เป็นไรนอกเขตนี่แหละ
เป็นเช่นนั้น
ว้าวนอกเขตก็โอเคเหมือนกันนะ ถามจริงเพื่อนฟาร์มข้างในโน้นไม่มีเกาะเลยเหรอ
ไม่
โอ้
มันบ้านล้างอะ ล้างแบบ
เขตทองเลยนะ
บ้านล้างแบบที่ไม่มีของอะ ในที่สุด
มี โยมมาออย นั่นชื่อเพื่อนเราอ่านยังไงวะนะ โยมาอิว โยมาเออ
ね。
โยมาเออ
どこか懐かしい感じがするわね。
ไม่รู้ว่าอ่านได้น่าจะ ถ้าเข้าท่าสุดก็น่าจะโยเมีย
โยมาอ้อย
โยมาอ้อ
โยมาอ้อย
โดดเล่น เป็นลิงไต่ผา
暗闇は満ちた。
อย่านะ อย่า ขอร้องละ <laughs> อย่ารับอย่ารับ อย่ารับอันนั้นมา
นั่นเพื่อนดาบใหญ่ม่วงกันอ่ะที่เพื่อนเรา
โนคน
เก็บไปแล้ว
ไม่ แก ส่งมันมานะ
ยังไม่ทันเลย
ฉันหามาครึ่งค่อนชีวิต
ยังไม่ทันเลย
18 คนแล้วเรายังไม่เจอเพื่อน เราไม่เจอใครเลยนะเพื่อน
行きなさい。
ลองเข้าไปอยู่ในก็อยู่ในวงนี้ป่ะ
ไม่มันคือมันทีม3อ่ะมันไม่ใช่ทีม2อ่ะ แต่ว่าไม่เจอใครเลยอันนี้แปลกแล้ว
แบบมันกว้าง
โอ้โอ้
きっとあそこに敵がいるわよ。女の勘ってやつよ。少しは学習したらどう？
เช็ดเช็ดเช็ด ไปไหนแล้ว เข้ากำแพงไปเหรอ
少しは学習
ไอ้ยา
してるのが仕事よ。
ใจเย็น
มาจากไหนกันอะ
飛ばしてあげる。
กี่ตี้อ่ะ
いつも準備を怠らないことよ。
เฮ้ย เพื่อ อันตินะ
狩りの開始ね。私に駆られなさい。
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งแล้วนะ
宝は山分けね。宝は山分けね。
มันจบยังไงนั่นน่ะสิ ไอ้ขึ้นมาเจอกับอะไรไม่รู้
いいわ。
ใครมีอันติไหมเปิดตอนไหนอยดิ
โอเคทำนึง
宝は山分けね。
สวยเพื่อน เฮ้ยย่า หน่อยแน่
เพื่อนปั๊มเพื่อนปั๊มเพื่อนปั๊ม
宝は山分けね。ごめんなさい。
อ้ว
赤爪はしっかり研がなきゃね。
ชิป
行くわ。いつも準備を怠らないことよ。
อาวุธพังนะขอเวลาซ่อมแป๊บ
ช่วยๆนะ ข้างในมีกี่ตี้อ่ะ
ไม่แน่ใจเลย
これはもう生黒ね。
หนีอยู่นะ ไม่ได้ไปเสริม อยู่ไหนกันอะ
ไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นใช่ไหม
อยู่ข้างล่างปะ
そんなに寒さに弱いの。
ไอ้ยะ
โอ้โหโดนคอมโบ3ตัวอ่ะ
มุงแง
เฮ้ยตามนั้นเพิ่งแอบชุบได้ไหม
闇に消える時だわ。狩りの開始ね。
แอบชุบเลยเพื่อนตาย
ไอเราก็ดื้อซะด้วยไงไอเราก็ดื้ออะ เรามันไม่ยอมแพ้ดิ ไกลสุด
しばらくはこれで
ไกลสุดใจ
มากันอยู่มากันอยู่มากันอยู่
終わりなき大厄災が来る。
เปลี่ยนมาหาเพื่อนเฉยเลย
เราดื้อไง
สลิงหมดแล้วยังเพื่อน
อย่
แมวอ่ะ
าทำอย่างนั้น ผมแค่จะช่วยเพื่อนผมอะ โปรดเถอะ
ผลต้นไม้มีตัว
に満ちた顔で震えおののけ。
เพื่อน
いつも準備を怠らないことよ。
วันนี้กูต้องช่วยมึงให้ได้ ไม่ว่ายังไงก็ตาม
ไปแล้ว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 
ไม่ว่าใครจะพูดว่ายังไง ไม่ว่าใครจะพูดว่ายังไง ภารกิจอันยิ่งใหญ่อันใหญ่หลวงนี้ ไม่ว่าใครจะพูดว่ายังไง ไม่ว่าใครจะพูดว่ายังไง ขอร้อง ขอร้อง โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย ไม่ว่าใครจะพูดว่ายังไง
そんなに寒さに弱いの。
ยอมหักไม่ยอมงอ เคยดูหนังสงครามที่แบบธนูมันลอยขึ้นบนฟ้าแล้วจะหล่นลงดินปะแบบเป็นพันๆดอกอะ
ทำไม
สลิงไปพักเลย ตัวเด้งไม่หยุด